สวัสดีจ้า ดีเส้นยายแดงพากินพาเที่ยวเนาะค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินราดหน้าเนาะค่ะเนาะ มาเด้อจ้าพี่น้อง FC เก่า FC ใหม่ กำลังมาเป็น FC ยายแดงก็มาจ้า กินราดหน้ายายแดงเด้อจ้า ราดหน้าเต็มถ้วยเลยนะ โอ้โห เนี่ย นี่หกเนาะค่ะเนาะ ลองชิมก่อน มาจ้ามา แซ่บอยู่ค่ะ ปรุงไปเลย ปรุงมานำเนาะค่ะเนาะ ปรุงให้แล้วล่ะ ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อจ้านะ มาจ้ามา กินราดหน้านำกันจ้ะ คำแรกให้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ กินให้เลอะปากเลอะคอเนาะค่ะ ยายแดงว่า มาจ้ามา แซ่บอยู่ค่ะ ซื้อคือเก่านะ 50 บาทก็พอกินอยู่เนาะค่ะเนาะ เต็มถ้วยเลยค่ะ น้ำฮ้อนๆ อยู่ ยายแดงลืมเอาเส้นใส่ค่ะ ลืมเอาเส้นใส่เนาะค่ะเนาะ ล้นถ้วยเลยค่ะ มันฮ้อนอยู่ คุยกับพี่น้องจักหน่อยก่อน พี่น้องได้อะไรกินช่วยเนาะจ้ะ ตอนกลางวัน ตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ ยายแดงเนี่ยอยากกินราดหน้า ยายแดงก็เลยไปซื้อราดหน้ามาสู่พี่น้องกินค่ะ มันฮ้อนอยู่ค่ะ ใส่บ่เบิดเนาะจ้ะเนาะ ฮ้อน กินน้ำไหมกัน มันฮ้อนค่ะ เอาใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ ร้านบ่ไกลจ้ะ ก็เลยฮ้อนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้มันอุ่นๆ จักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ <coughs> เดี๋ยวยายแดงคุยกับพี่น้องจักหน่อยก่อน จ้า อย่าลืมกิน <coughs> ขอโทษด้วยค่ะ มันกินบ่มีเสียงเนาะค่ะเนาะ มันโดน มันเสียงแหบไปเลยค่ะ น้องแถวพี่จ้ะ เจ็บปวด ราดหน้าเนี่ยเน้นๆ เนาะค่ะเนาะ มา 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 กินนำกันจ้ะ พี่น้องระวังเด้อจ้าเด้อ อันไข้หวัดใหญ่กำลังมาเนาะค่ะเนาะ โรงเรียนบ้านแถวบ้านยายแดงก็สั่งอยู่ค่ะ บ่ฮู้ว่าเปิดมื้อใดเนาะค่ะเนาะ ล้างโรงเรียนว่าซั่นว่า เด็กน้อยไข้หวัดหลายค่ะ ไข้หวัดใหญ่เนาะ บางคนก็ไปตรวจมึงก็บ่ขึ้นสองขีดค่ะ คนหนึ่งก็บางคนก็ขึ้น แต่ว่าส่วนมากเป็น เพิ่นบอกว่าไข้หวัดใหญ่เนาะค่ะเนาะ จะ มัน ยายแดงว่ามันหนาวๆ ร้อนๆ ค่ะ หนาวๆ ร้อนๆ มันเลยทำให้คนเป็นหวัดเนาะค่ะเนาะ ไอแบบไอแห้งๆ นะ ยายแดงเคยเป็นอยู่เด้ ไอแห้งๆ ไอบ่มีเสลดค่ะ ไอแห้งๆ จิบน้ำร้อนจั่งซี้ก็บ่มีเสลด แต่ว่าไอค่ะ ยายแดงเคยเป็นอยู่ โอ้ย อย่าว่าเว้าเป็นเด้อค่ะ อยู่ 3 เดือนแล้ว แต่ว่าบ่ได้ไอทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ ไอที่ต้องเจ็บไปเบิดโตเลยค่ะ ไอนะ ไข้หวัดใหญ่นะคะ ไอปุ๊บ เจ็บไปเบิดโตเนาะค่ะเนาะ ก็นี่น่ะ อันยายแดงว่ามันเป็นกับอันอากาศร้อนๆ หนาวๆ ค่ะ ตอนนี้หน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันร้อนค่ะ มันร้อนเนาะค่ะเนาะ ยายแดงได้ซื้อน้ำมากิน แต่ว่ายายแดงก็บ่ค่อยได้กินดอก กินมาก็เจ็บคอเมื่อกี้ มื้อนี้ก็ เมื่อกี้ก็หันก็ <coughs> เลยอยากกินร้อนๆ นำแล้วก็เป็นอุ่นๆ เนาะ อย่างเมื่อคืนก็ห่มผ้าให้ลูกให้หลานดีๆ เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าหนาวๆ อยู่จ้ะ แต่ว่าอากาศมันร้อนแม่นบ่ค่ะ ถ้ามันร้อนเด็กน้อยก็อยากได้พัดลม พอพัดลมใส่มันก็เลยเป็นเจ็บคอเนาะค่ะ ว่าแต่เด็กน้อยเด้อ แต่ยายแดงยังเปิดพัดลมค่ะ เปิดพัดลมห่มผ้า มันก็เลยตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาก็เจ็บคอ แต่ยายแดงก็กินน้ำอุ่น แต่เด็กน้อยบางคนบ่กินเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องให้ห่มผ้า ให้แช่หน้าก็ได้ค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยบ่ห่มผ้าอยู่แล้ว เฮาก็นุ่งเสื้อสีหนาๆ ให้เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ คนใหญ่ก็คือกันค่ะ คนใหญ่ก็มีสิทธิ์เป็นหวัดได้เนาะค่ะเนาะ เป็นหวัดเป็นไอ มันอากาศมันร้อนหนาวๆ ค่ะ หน้าหนาวแต่เป็นร้อน บางครั้งเนาะ หลานถามว่า แม่ เป็นแม่เนาะค่ะเนาะ มันหน้าหนาว มันหน้าร้อนแล้ว ว่าซั่นว่า เพราะว่ามันหน้าหนาว แต่ว่าอากาศมันร้อนเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองเนาะค่ะ ก็ฝากดูแลลูกหลานเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าลูกหลานเราบ่ค่อยจะห่มผ้าเนาะ ค่อยนั่นล่ะค่ะ ค่อยจะห่มผ้าเลยจ้ะ เพราะว่ามันอากาศมันร้อน เปิดพัดลมอีกต่างหาก ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่นี่จะเป็นบ้านใดเป็นแล้วบ่ค่อยออกเด้อค่ะ เป็นนั้นก็ต้องเป็นให้เบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ ผู้เฒ่าว่าอัน คือถ้าได้เป็นคนหนึ่งอยู่สี่ห้าคนก็เป็นเบิดทุกคนค่ะ แต่ก่อนยายแดงอยู่สามคนกับหลานเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าได้เป็นหวัดเนี่ย ต้องเป็นเบิดทุกคนเลยค่ะ จั่งค่อยหาย ก็บ่ออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าหลานยายแดงก็เป็นหวัดอยู่ ยายแดงก็พลอยเป็นหวัดเป็นไอนำเหมือนกันเนาะค่ะ ฝากให้พี่น้องดูแลเนาะค่ะเนาะ ย้านแต่โควิดกลับมาเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็ขอโทษด้วยค่ะเด้อ ถ้ามันเว้าหลายโพด บางคนคิดว่ายายคนนี้เว้าหลายแท้ มีกินอะไรบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ ถ้าทำอะไรบ่ถูกบ่ต้องก็ได้ คนในพี่น้องเราเบิ่งเนี่ยแน่นๆ เนาะค่ะเนาะ คนให้หลายๆ ค่ะ เส้นก็หลาย แยงเทบ่เบิดเนาะ เพราะว่าน้ำหลายโพด แครอทจ้ะ เราแล้วไปกินน้ำหวานกันนะ นี่นะ คนหวัดเป็นหวัดบ่เซา แต่ว่ากินแต่น้ำหวานเนาะค่ะเนาะ บ่กินน้ำหวาน พอกินน้ำหวานก็ชื่นใจ พอกินแล้วก็ลำบากตัวเองเนาะค่ะ ลำบากเจ้าของ จ้า ถ้ายายแดงทำอะไรบ่ถูกบ่ตรง เสียงดังกินมูมมามแด่ ก็ขอโทษขออภัยกับพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็ปึ้นๆ ไปซั่นนะ ยายแดงก็บ้าๆ บอๆ เนาะค่ะ จ้า บอกพี่น้องว่าคิดฮอดทุกคนนะจ๊ะเนาะ คิดฮอดเบิดทุกคน แต่ว่าไปเยี่ยมยามถามข่าวใครบ่ฮอด ไปบ่ฮอดบ้านใครก็แล้วก็ขอโทษขออภัยนะคะเด้อ ยายแดงก็เป็นเมื่อยๆ ทำอะไรบ่ ไปหาใครบ่ทันก็ขอโทษ แต่พยายามไปหาแทบทุกคนเนาะค่ะเนาะ จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยเด้อจ้า ยายแดงจะทำคลิปใหม่ๆ ไปกับพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ เพื่อพี่น้องเฮาทำอะไรให้มีแต่สิ่งดีๆ งามๆ เข้ามาในชีวิตเนาะค่ะเนาะ ทำดีๆ งามๆ คิดอะไรขอให้สมปรารถนาทุกประการเนาะค่ะ ขอให้คุณพระคุ้มครองพี่น้องเฮา สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวเรื่องนี้ยายแดงก็กินต่อเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณล่วงหน้าเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า